สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Mook Berry Channel นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มุกก็จะมาแชร์สูตรขจัดสิ่งสกปรกออกจากรูขุมขนของเรานะคะ สูตรนี้ก็เป็นสูตรที่ช่วยทำให้หน้าของเราดูเด็กลงด้วย แล้วก็กระชับรูขุมขน ช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสยิ่งขึ้นด้วยนะคะ สูตรนี้ก็ยกเครดิตให้เจยุพินเลยนะคะ มุกไปดูของเจยุพินก็เลยอยากที่จะนำมาแชร์ให้เพื่อนได้นำไปทดลองทำกันดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
ส่วนผสมที่เราจะใช้ในสูตรนี้เราก็จะใช้ข้าวโอ๊ตนะคะ ข้าวโอ๊ตก็หาซื้อได้ที่เซเว่นค่ะ ข้าวโอ๊ตก็มีสารแล้วก็มีวิตามินที่ช่วยดูแลในเรื่องของผิวพรรณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยทำให้ผิวเนียนนุ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยปรับสีผิวให้ขาวใสยิ่งขึ้นด้วย แล้วก็ช่วยลดในเรื่องของรังสี ยู วี ด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยลดการอักเสบของผิวของเราด้วย แล้วก็ช่วยขจัดสิ่งสกปรกออกจากผิวหน้าของเราด้วยนะคะ สำหรับวิธีทำเราก็จะใช้ข้าวโอ๊ต สองถึงสาม ช้อนชานะคะ หรือถ้าทำมากก็เพิ่มปริมาณเข้าไปอีกนะคะ ส่วนผสมอีกตัวเราจะใช้เจว่านหางจระเข้ค่ะ ถ้าไม่มีเจว่านหางจระเข้ก็ใช้เป็นว่านหางจระเข้สดก็ได้นะคะ เจว่านหางจระเข้ก็อุดมไปด้วยวิตามินที่ทำให้ผิวชุ่มชื้น ทำให้ผิวแลดูกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ เจว่านหางจระเข้เราก็จะใช้ สามถึงสี่ ช้อนชาค่ะ และส่วนผสมอีกตัวที่เราจะผสมลงไปด้วยก็คือ Baby Oil นะคะ ถ้าไม่มี Baby Oil ก็ใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น น้ำมันมะกอก น้ำมันอัลมอนด์ก็ได้ค่ะ Baby Oil เราก็จะใช้ หนึ่ง ช้อนชาค่ะ สูตรนี้ก็จะทำแตกต่างจากเจยุพินหน่อยนะคะ ส่วนผสมอีกตัวที่เราจะผสมลงไปด้วยก็คือน้ำผึ้งค่ะ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ น้ำผึ้งก็จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดในเรื่องของสิวอักเสบ ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะคะ น้ำผึ้งเราก็จะใส่หนึ่งช้อนชาค่ะ ไม่มีไม่ต้องใส่นะคะ จากนั้นก็ผสมให้เข้ากันค่ะ
นี่นะคะ ขั้นตอนวิธีใช้ก็ให้เราหาเวลาว่างในการมาร์กหน้าได้เลยนะคะ สูตรนี้ถ้าทำไม่หมดก็เก็บไว้ในตู้เย็นได้ประมาณเจ็ดวันนะคะ หลังจากนั้นก็พอกให้ทั่วใบหน้าของเราเลยค่ะ จะหอม baby oil มากๆเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ขัดให้ทั่วผิวหน้าของเราเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ปล่อยทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที หรือปล่อยทิ้งไว้จนเขาแห้งแล้วค่อยล้างออกนะคะ หลังจากที่ล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รู้สึกว่าผิวหน้าจะเนียนแล้วก็นุ่มด้วยนะคะ สูตรนี้ก็ทำได้ทุกวันหรืออาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งหรือ สามถึงสี่ ครั้งนะคะ สูตรนี้ก็ไปทดลองทำกันดูได้นะคะ ส่วนตัวทำแล้วรู้สึกว่าโอเคอีกสูตรหนึ่งเลย สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนไม่มากก็น้อยมุกก็ฝากเพื่อนช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้มุกด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกด subscribe ให้มุกด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ที่มุกจะลงในครั้งหน้า สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ